สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ วันที่สองของควานใหม่ <laughs> เอาแลนเอาแลนแลนแลนเอาแลนเอาไปไหนนี่ ไปไหนนี่ เอ้ยมังเมดอันกกขี้เล็กแม่ต้อย เออไปแล้วต้นกล้วยพ่อรุน <laughs> รอพี่ด้วย ไอ้ก้อนรอพี่ด้วยรอแม่ด้วย ไอ้มันไม่รอเลย ไอ้ก้อน โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มล้มเอ้า ทุกคนพาแม่วิ่ง พาพี่วิ่ง พาพ่อวิ่งหมดเลย เมื่อย มาอาบน้ำปะ ไปอาบน้ำแม่อาบน้ำอาบน้ำ ไหน น้ำเต็มอ่างแล้วนะ หนูอาบน้ำไหม มาอาบน้ำก่อนไปเล่นนะ <laughs> มันจะวิ่งไล่พี่ก่อนนะสิ
ไหนหันไปกันมานี่นะ
<sighs> กลับบ้าน คอกอยู่ใกล้ๆก็วิ่ง เอาซะป่วนเลยนะ นี่เลตามองเลตามองพ่อเลตามองเด็กจะหนีออกจากคอก มีเด็กจะหนีออกจากคอก มีเด็กหนีออกจากคอก ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วแม่ต้อยควานใหม่นะครับควานใหม่ เออแม่ต้อยควานใหม่ แม่ต้อย พาไปไหนคะเนี่ย ถือขันจะไปไหนคะเนี่ย ว่าจะอาบน้ำให้ ไปไหมนี่ โอ้เมื่อยแหละแล้วแบบนี้ <laughs> เริ่มต้นเลยกับน้องกับผ้าแลนเลยเนาะแม่เนาะ <sighs> แก้วมา แม่พาไปไหนนั่น ไปสิ ไปสิ เฮ้ย ไปสิ ไปสิ เฮ้ย เฮ้ย แม่เรียกก็ไป เฮ้ย แม่ต้อยพาหนูไปไหน เอ้ย เอ้ย วันนี้แม่ต้อยถือขันมาด้วย อาวุธพิเศษ มีแม่ต้อยอาบน้ำให้ โอ้ย นี่ นี่ ถูหลังค่ะแม่ ถูหลัง เอ้ย เต็ม อู้ เอ้ย มีแม่ต้อยอาบน้ำให้ ม่วนเพิ่นละ เออ พี่แม็กกลับไปเรียนแล้ว พี่แม่ต้อยมาอาบน้ำแทนพี่แม็กเลยนี่ น้องแก้วมีแม่ต้อยอาบน้ำแทนพี่แม็กเลยนี่ อย่านะ อย่าซนพี่นะ เออ หันแม่บ่ทันได้ถูหลังให้เลย แล่นไปได้เหรอ นี่ นี่ แม่ต้อยเอิ้นก็มา แม่ต้อยเรียกหนูเหรอคะ โอ้ย นี่ <laughs> เปียก ลงก็ลงได้แฮงแท้ ไม่กล้าไป ไม่กล้าไป พอรุ่น หนูได้หญ้ามาจากไหนก้อน ใช่ ใช่ หนูได้หญ้ามาจากไหน ได้หญ้ามาจากไหนครับพ่อรุ่น มาจาก FC พี่บัวบานนะคะ หญ้าสดๆ ร้อนๆ เลย มาที่บ้านน้องแก้ว โอ้โห วันนี้พี่นพได้ของเล่น วันนี้ของเล่นพี่นพไม่ได้อยู่ ไม่ได้มัดข้างล่างละ วันนี้ โอ้โห พ่อรุนทำเป็นเชือกโหนให้เลยตอนนี้ เชือกไล่แมง เชือกไล่แมง เชือกกายกรรม อันนี้ อันนี้ โอ้ย มีแนวเล่นใหม่เหรอ ครับ ครับ ไหนแก้วโชว์ของหนูสิ นี่ นี่ของหนูมีเหมือนกัน ของหนูมีสอง <laughs> ของหนูยาวกว่าของพี่ ของหนูมีสองสายด้วย ตัวดำปิดปีเลยตอนนี้ ดำได้จักนาทีเนาะนี่ แม่ต้อยถืออะไรเนาะ จะเตะจะไล่พี่จะไล่พี่อีกแล้วจะไล่พี่อีกแล้วได้ทีนี่หาเรื่องจะไล่พี่จริงๆเลย ดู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  เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวก่อนจะไลฟ์สดนะนี่ก็แม่ต้อย พา กลับมาในคอกแล้วเดี๋ยว อาบน้ำเตรียมตัวเดี๋ยวเราก็ไปไลฟ์สดกันให้ พี่ๆได้ชมกันเนาะ นี่ก็เป็น ขั้นตอนแรก เอ้ยนี่สวัสดีค่ะ